สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่อง MAXKung SPD เช่นเคยในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวบล็อกหกเก้าของลิงค์ให้ดูกันนั่นเองครับผมก็จะเป็น Chaos นะครับผมก็ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเราไปรับชมกันได้เลยครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยจะมีการสอน combo การเล่นเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผม ก็ในกล่องจะมีเหมือนกล่องอื่นๆเลยนะครับผมก็คือจิ๊บ playmat หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ deck นั่นเอง ก็เกรดสี่ก็จะมีแปดใบนะครับผมจุ๊บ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 แล้วก็ deck อีกห้าสิบใบแล้วก็ กิฟต์ force หนึ่ง force สองหน้าหลังนะครับหนึ่งใบแล้วก็ quick shield หนึ่งใบ มาดูที่เกรดสี่กันก่อนนะครับผมใบแรกก็จะเป็นมังกรพันธการแห่งอ่าขอบฟ้าอันไกลโพ้นโอลิโกเลมนะครับผมที่เป็นมังกรพันธการของสีเทานะครับ ก็มีเทคครับ continue ช่อง G Zone ครับไม่สามารถถูกหงายด้วยค่า cost และความสามารถได้แล้วถ้าหงายอยู่เนี่ยก็สามารถ stride ฟรีนั่นเองมีเทคครับ auto ช่อง vanguard ครับเมื่อโจมตีเนี่ย counter blast หนึ่งแล้วก็เพิ่มหรือลด power ของ unit คู่แข่งทั้งหมดเป็นศูนย์จนจบ turn นะครับผม ก็เรียกว่ามาเป็นตัวอ่าตี เป็นตัว delete คู่แข่งก็ได้นะครับผมก็ตีแรงพอตัวเลย อ่าใบต่อมาครับจะเป็น Death Star Vader Chaos Breaker Deluge ครับผมอีกเทคครับ Active ที่ช่อง vanguard once per turn G Break สาม soul blast หนึ่งหงายการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G Zone หนึ่งใบแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้า heart เรามีคำว่า Chaos ในชื่อนะครับผมคู่แข่งเลือกการ์ดสองใบจากมือตัวเองครับนำไปวางไว้บนช่อง rear guard ที่แตกต่างกันแล้วก็ในสภาพล็อก แล้วก็จากนั้นครับ ถ้าจำนวน damage zone คู่แข่งมีสี่หรือต่ำกว่าแล้วก็เอาการ์ดที่ถูกล็อกคู่แข่งเนี่ยไปวางคว่ำใน damage zone ได้นั่นเองหนึ่งใบนะครับผม ไม่ต่อมาครับก็จะเป็นมังกรหมอกดาราวาริโอเอ็นนะครับผมก็จะมี text ครับ auto ช่อง vanguard ครับเมื่อลงสนามหงาย G หนึ่งใบแล้วก็นำ marker ทั้งหมดของคู่แข่งออกและ protect ทั้งหมดที่อยู่บนมือออกจากสนามนะครับผมออกจากเกมนั่นเองแล้วก็ unit ตัวมันเองเนี่ยรับ power หนึ่งหมื่นแล้วก็บวกหนึ่งคีตามจำนวน marker ที่ถูกและ protect ที่นำออกจากเกมไปด้วยความสามารถนี้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เอามาดึงกิฟต์คู่แข่งนะครับผมก็ถ้าเขามีกิฟต์เยอะเราก็ดึงไปแล้วก็บวกพลังบวกคีเยอะมากนะครับผมก็เก่งนั่นเอง ไม่ถัดมาครับอ่า Death Star Vader กูบอลดากอนนะครับผม มีเทคครับ active ช่อง vanguard บนเปิด turn counter blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบนะครับผมเอาหงายตัวมันเองนะครับผม ถ้า heart เรามีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ด อ่าคู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองหนึ่งใบครับตามจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่ ก็ล็อก unit เหล่านั้นครับผม แล้วอีกเทคครับ auto เอ้ย continue ช่อง vanguard G break สาม unit ฐานะทั้งหมดครับอ่าของเราที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดแล้วเพิ่มสามพันจำนวนการ์ดถูกล็อกของคู่แข่งนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นตัวล็อก อ่า ล็อกบอร์ดคู่แข่งนั่นเองแล้วก็มาปัดพลังแถวหน้านะครับผมก็เก่งมากๆนั่นเอง ไม่ทำมาครับก็จะเป็นอ่า Death Star Vader ครับ Chaos Universe Altani นี่เทคครับ auto ช่อง vanguard ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard ถ้า heart เรามีข้อ Chaos soul blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่มีว่า Chaos ในชื่อการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G Zone นะครับผม ก็คู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองหนึ่งใบล็อกเอ้ยสองใบล็อก unit เหล่านั้นถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกได้สองใบครับเราจั่วสองแล้วก็เลือก unit ของเราสองใบบวกสองพันนะครับผม ก็เรียกว่ามันเป็นตัวจั่วต้นเกมนั่นเองนะครับผมถ้าเขาไม่ call มือลงมาให้ล็อกนะครับ ไม่ทันมาครับเป็น G Guard ครับสาระปฐมกาล Destiny Guardian นะครับผมมีเทคครับ auto มาเข้าสู่ช่อง Guardian ครับอ่าเลือกการ์ดที่ถูกล็อกไม่เกินสองใบปลดล็อกการ์ดเหล่านั้นทั้งหมดครับ แล้วก็ถ้าความสามารถนี้ปลดล็อกการ์ดรวมกันสองใบจนมาต่อสู้รับ shield ขึ้นหนึ่งหมื่นนะครับผมก็เป็นตัวการ์ดสองหมื่นห้านั่นเอง แล้วก็ยังมาเดี๋ยวนะปุ๊บเลือกการ์ดที่ถูกล็อกไม่เกินสองใบก็มายิงจาก เทค ได้ด้วยนะครับผม combo ไปต่อมานะครับผมบุปผาดอกใหญ่ในห้วงเอกภพคอสโมลิสนะครับผมมีเทคครับ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับ counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือก rear guard แถวหลังตัวเองหนึ่งใบนะครับล็อกอยู่ในนั้น ถ้าทำการล็อกเนี่ยได้รับได้รับ shield เพิ่มขึ้นห้าพันนะครับผมก็เป็นตัวการ์ดสองหมื่นเอง ยังมาป่วนบอร์ดคู่แข่งได้ด้วยนะครับผม ไม่ทันมาครับเทพจักรกลปฐมกาลเดโทฮาเคนนะครับผมมีเทคครับ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ถ้าจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกมีสองใบหรือมากกว่านะครับ soul blast แล้วก็จั่วก็เรียกว่ามาเป็นตัวจั่วนั่นเองหาของเล่นหรือว่าจั่ว พี จี นะครับผมก็เกรดสี่จะมีประมาณนี้ครับผมก็ไปดูที่เกรดสามกันต่อเลย มาดูที่เกรดสามนะครับผมใบแรกก็จะเป็น Star Vader Chaos Breaker Dragon ก็จะมีเทคครับ continue ช่อง Vanguard rear guard ใน turn เล่าถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ได้รับ power ขึ้นหนึ่งหมื่นนะครับผม เทคต่อไปครับ Active ช่อง Vanguard once per turn counter blast หนึ่งคู่แข่งรับหนึ่ง Ki Force นะครับผมแล้วก็เราเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบล็อกอยู่ในนั้นอีเทคครับ auto ช่อง Vanguard เมื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งปลดล็อกเนี่ย soul blast หนึ่ง retire unit ที่ถูกปลดล็อกหนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับผมแล้วก็คู่แข่งนำ marker ที่อยู่บน circle หรือว่า protect จากมือรวมกันสองใบออกจากเกมนะครับผมแล้วก็เราได้รับหนึ่ง Ki Force ตามจำนวน marker ที่ถูกนำออกไปทุกๆหนึ่งใบนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นตัวดึงกีคู่แข่งแล้วก็ยัง อ่าเรียกว่า อ่าป่วนบอร์ดคู่แข่งได้เยี่ยมมากๆนะครับผมก็ เอามาเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับผมก็ให้มาสองใบครับ ถัดมาครับอ่า Chaos Breaker Close นะครับผมมีเทคครับ auto ที่ช่อง Vanguard เมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard หรือว่า G Unit เราที่มีว่า Star Vader ทำการ stride นะครับผม เลือกทิ้งการ์ดที่มีว่า Star Vader จากมือหนึ่งใบครับ soul charge หนึ่งแล้วก็ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเอ้ยล็อกไม่ใช่ retire นะครับผม แล้วก็เทคครับ auto เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือครับถ้า heart เรามีว่า Chaos ในชื่อการ์ด soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบเราการ์ดนั้นลงมาล็อกในสภาพเออเรามาล็อกนะครับผม ก็เรียกว่ามันเป็นตัวป่วนมือคู่แข่งชั้นดีเลยนะครับว่าเมื่อถูกทิ้งก็คือเอามาล็อกเอามือคู่แข่งมาล็อกเลยนะครับผม ก็เก่งมากๆนั่นเองให้มาสองใบครับ ไปถัดมาครับ North Storm Dragon มีเทคครับ auto ช่อง rear guard ลงสนามถ้า Vanguard เราเป็น Cyber Dragon เลือก rear guard เกรดสองหรือหัวของคู่แข่งครับ บายอยู่ในนั้นในสภาพคว่ำแล้วก็ retire ตัวมันเองนะครับแล้วก็ counter charge หนึ่งเรียกว่ามันเป็นตัวคืนคอร์สนั่นเองก็ติดให้มาสองใบครับผม ไปถัดมานะครับผมก็เป็นตัวเก่าอย่างฟิเลดากอนนะครับผมก็จะมีเทคครับ auto ช่อง Vanguard limit break สี่ครับเมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกล็อกด้วยความสามารถของการ์ดเราอ่าฟิเลรับเพิ่มสามพันนะครับผมมีเทคครับ auto ช่อง Vanguard เมื่อมีการ์ดตกลง damage zone ของเราเลือกล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกคู่แข่งตอนตีมาใส่มันนั่นเองก็เรียกว่าเก่งมากๆนะครับผมก็ให้มาสองใบ ก็เกรดสามให้มาแปดใบครับผมก็ไปดูที่เกรดสองกันต่อเลยมาดูในเกรดสองกันต่อนะครับผมก็ใบแรกเนี่ยจะเป็น Star Vader การตัดผ่าจีโคเนียมนะครับผมมีเทคครับ auto ช่อง Vanguard rear guard เมื่อลงสนามถ้าเวลามี Star Vader counter blast หนึ่งครับคู่แข่งดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองเอาการ์ดแล้วนั้นเอาการ์ดนั้นลงมาลง rear guard ที่ไม่มีอยู่แล้วก็ลงในสภาพถูกล็อกนั่นเองครับผม ถ้าการ์ดที่ถูกล็อกนำลงมาในแถวหลังเราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้รับ power ขึ้นหนึ่งหมื่นจนจบ turn นะครับผม มีเทคครับอ่า continue ช่อง rear guard ครับถ้า Vanguard เราเป็นอ่าคู่แข่งมีเกรดสามหรือสูงกว่าและคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ อ่า critical พื้นฐานของ van เราจะเป็นสองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เอามาล็อกกองคู่แข่งนั่นเองก็เก่งมากๆนะครับผมแล้วก็ปัดปัดคีให้ van ด้วยให้มาสองใบครับ ไม่ถัดมาครับ Star Vader Colony Maker มี text ครับ auto มาเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า van เราเป็นอ่าลิงโจ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็คู่แข่งเป็นการ์ดที่ถูกล็อก counter blast หนึ่งครับค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่มีว่า Star Vader ในชื่อการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบแล้ว call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard แล้วสับกองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นตัวอ่า search ตัวเล่นนะครับผมเอามา call เพื่อนเล่นๆแล้วก็เอามาล็อกเขาด้วยนั่นเอง เพื่อเอาเอาไว้ทำ combo ล็อกนะครับผมให้มาสองใบ ไม่ทันมาครับโฟตอนนะครับผมมี text ครับ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าการเรามีว่า Star Vader ในชื่อการ์ดครับแล้วก็คู่แข่งเป็นการ์ดที่ถูกล็อกครับเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับล็อกนะครับผม ก็ว่าเป็นตัวมาล็อกฟรีๆนั่นเองครับผมให้มาสองใบครับ ไปถัดมาครับโนบูเนียมมีเทคครับอ่า auto ช่อง rear guard เมื่อจบ turn ตัว turn เรานะครับผม soul blast หนึ่ง retire ตัวมันแล้วก็คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็อีก text ครับ auto ช่อง rear guard จีเบรกสองเมื่อโจมตีครับถ้า van เรามี Chaos ในชื่อการ์ดอ่า counter blast หนึ่งครับคู่แข่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบเอามาลง rear guard แล้วก็ล็อกนะครับผม ถ้าคู่แข่งไม่เอามาวางครับเราจั่วหนึ่งแล้วก็ อ่าตัวมันได้รับ power หมื่นในการต่อสู้นะครับผมให้มาสองใบเอามาเป็นตัวอ่าขอมือคู่แข่งนั่นเอง ถ้าไม่ให้แล้วก็ได้จั่วฟรีนั่นเอง ไม่ธรรมาครับ Star Vader Millepton มี text ครับ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้ามีการเรามี Star Vader ในชื่อการ์ดครับแล้วก็คู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกเนี่ย counter blast สองการ์ดที่มีว่า Star Vader ในชื่อการ์ดครับผม แล้วก็เลือกช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งช่องครับคู่แข่งเลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือนะครับผมเอามาล็อกนั่นเอง ก็ว่ามาเป็นตัวดึงมือคู่แข่งนะครับผมเอามาล็อกแต่ว่าข้อเสียคือ counter blast สองนั่นเองนะครับผม ก็เกรดสองจะมีอยู่สิบใบครับผมไปดูที่เกรดหนึ่งกันต่อเลย โอเคครับมาดูที่เกรดหนึ่งกันต่อนะครับผมก็ใบแรกเนี่ยจะเป็น Star Vader Caving Claw นะครับผมจะมี text ครับ auto ช่อง vanguard rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี hit vanguard หรือว่าการโจมตีที่อยู่ใน boost hit เนี่ยนะครับเราก็จะเปิดการ์ดห้าใบบนสุดครับแสดงการ์ดที่มีว่า Star Vader แล้วก็เอาขึ้นมือถ้านำขึ้นมือสับกองการ์ดครับผมเฮ้ยนำขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับผม ให้อีกเทคครับ active ช่อง rear guard ครับถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเอาตัวมาเข้า soul ครับแล้วก็เลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบครับปลดล็อกการ์ดใบนั้นแล้วถ้าเราปลดล็อกการ์ดหนึ่งใบเนี่ยล็อก rear guard เลือก rear guard คู่แข่งใบครับแล้วก็ล็อกนั่นเองก็เรียกว่าเป็นตัวมาเปลี่ยนล็อกนะครับผมเอามาใช้ text Chaos ได้ฟรีๆนะครับผมก็ให้มาสองใบครับ หมาเราเก่งมากนะครับผมเอามา search ได้ด้วย ไม่ถัดมาครับจะเป็นผู้เปิดประตูทมิฬมี text ครับ auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า soul blast หนึ่งครับดูการ์ดสองใบเรา call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า van ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear แล้วก็เอาการ์ดที่เหลือไปใต้กองนั่นเองนะครับผมให้มาสองใบเอามาเติมบอร์ดฟรีๆนะครับผม ไม่ถัดมาครับเปิดหน้าสาม Lady Battler แห่งดาวแคระขาวมี text ครับ call นี้ช่อง vanguard rear guard ใน turn เราถ้ามีการ์ดที่ถูกถ้ามีการ์ดที่คว่ำอยู่บน circle ในหรือใน bind zone ของใครก็ได้ ตัวมันได้รับ power ห้าพันนะครับผม มี text ครับ auto ช่อง vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองแสดงการ์ดที่สามไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็เอาขึ้นมือถ้าสับกองครับถ้านำขึ้นมือหนึ่งใบทิ้งการ์ดหนึ่งใบด้วยนะครับผมก็ให้มาสองใบ ไปต่อมาครับ Star Vader Penrose Gate ครับผมมี text Continue จากมือ ถ้ามีการเรามีคำว่า Star Vader ในขณะที่เราจ่ายค่าคอร์สของการ stride unit ที่มีว่า Star Vader ในชื่อการ์ดเราสามารถทิ้งตัวมันในฐานะเกรดสามได้นะครับผมไม่เทคครับ auto เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือเพื่อการ stride ถ้าเวลามีว่า Chaos ในชื่อการ์ดพื้นฐาน soul blast หนึ่งครับดูการ์ดเจ็ดใบบนสุด แล้วก็แสดงการ์ดที่ว่า Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นนะครับขึ้นมือแล้วก็สับกองนั่นเอง ก็น่าเป็นตัวไตอ่าของ Chaos นะครับผมแล้วก็เอามา search Chaos ได้ด้วยให้มาสองใบครับเก่งมากๆไม่ธรรมดานะครับผม Star Vader Metal Axe Dragon นะครับผมมี text ครับ auto ช่อง rear guard จีเบงหนึ่งเมื่อนี้ boost ครับถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่สองใบหรือมากกว่า อยู่นี้รับ power สี่พันการต่อสู้นะครับผมแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เนี่ยถ้าโจมตีที่ vanguard ด้วยนะครับผมอ่าคู่แข่งเลือกเราเลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งหนึ่งใบครับแล้วก็ Omega Lock นะครับผมเรียกว่ามันตัวอ่า boost สิบเอ็ดนะครับผมก็เก่งมากๆแล้วก็เอามา Omega Lock คู่แข่งได้ด้วยถ้าคิดนะให้มาสองใบครับ ไม่ธรรมดาครับ Star Vader แห่งการปะปนซิงค์นะครับผมมี text active ครับที่ช่อง rear guard นำนำตัวมาเข้า soul ถ้า vanguard เรามีว่า Chaos ในชื่อการ์ดแล้วคู่แข่งเป็นการ์ดถูกล็อกครับ counter charge สองแล้วก็ soul charge สองก็เป็นตัวที่คืนคอร์สง่ายเกินไปของ Chaos นะครับผมก็เก่งมากๆแบนได้แล้วนะเคเคนะให้มาสองใบครับ ไม่ทันมาครับ Lady Sorcerer แห่งดาวแร่ธาตุนะครับผมมีเทคครับ auto ช่อง rear guard เอ้ยมาเข้าสู่ช่อง guardian เราสามารถเลือกการ์ดที่ถูกล็อกหนึ่งใบครับแล้วก็ปลดล็อก ถ้าปลดล็อกครับได้รับ shield ขึ้นห้าพันจนกว่าต่อสู้นะครับผม ก็เรียกว่าเอามาเป็นตัวปลดล็อกนั่นเองนะครับผมก็มาแบบยิงเทค Chaos ได้ฟรีๆด้วยนะครับผมให้มาสองใบ มาต่อมาครับเกรดศูนย์นะครับผม Star Vader แห่งความพัวพันคาร์บอนพัวพันเออนั่นแหละนะครับผมมี text Forerunner ครับแล้วก็มี text active ช่อง rear guard เอาตัวมาเข้า soul ครับถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่มีว่า Star Vader ในชื่อการ์ดครับแล้วก็ที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากกองครับแล้วก็ call ลง rear แล้วก็สับกอง ก็เรียกว่ามาเป็นตัวเติมบอร์ดฟรีๆนะครับผมก็ให้มาหนึ่งใบ ก็เกรดหนึ่งจะมีประมาณนี้ครับจะมีเกรดหนึ่งสิบสี่แล้วก็เกรดศูนย์หนึ่งนะครับผมไปดูที่ set trigger กันต่อเลยครับผมเรามาดูกันต่อที่เกรดศูนย์นะครับผมก็จะเป็น set trigger นะครับผมก็ตัวแรกครับเป็นคียโซความแหลมคมแห่งการล่มสลายแวนดาวชาร์ปมี text ครับ auto rear guard จีเบหนึ่งครับเมื่อ van เราโจมตีเอาตัวมันเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ van หนึ่งใบรับ power หนึ่งหมื่นจนการต่อสู้นะครับผมก็ให้มาสองใบไม่ทำมาก็จะเป็นคีทิงไตครับผมเด็กเลือดผสมแห่งซูเปอร์ตอมมีเทคครับ continue จากมือในขณะที่จ่ายค่าคอร์สของการ stride สามารถถูกทิ้งในฐานะเกรดสามได้นะครับผมก็ให้มาสองใบไม่ทำมาครับอ่าบลิงเมสยานะครับผมมีเทคพิทักษ์ครับแล้วก็ shield สามหมื่นเป็นคีเซนนั่นเองไม่ทันมาครับอ่าบุปผาที่เบ่งบานในสุญญากาศคอสโมลิสครับผมก็เป็นดอพีจีนะครับผมมีเทคพิทักษ์ครับแล้วก็ auto ช่อง guardian เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากมือแล้วก็ unit หนึ่งใบไม่ไม่ถูกพิษนะครับผมก็ให้มาสองใบครับไม่ทำมาครับ Star Vader Paralyze Zip Dragon ครับผมเฮ้ย Paradise Paradigm Zip Star Vader Paradigm Zip Dragon นะครับผมมีเทคครับ Active rear guard อ่านำตัวมันไปไว้บนกองนะครับผมแล้วก็ถ้า van เรามีคำว่า Star Vader เราแล้วคู่แข่งเป็นการถูกล็อกอยู่นะครับปลดล็อก rear guard เอ้ยล็อก rear guard แถวหลังคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบแล้วก็ล็อกเอ้ยแล้วก็สับกองนั่นเองนะครับผมก็ให้มาสองใบ ก็เป็นตัวป่วนบอร์ดคู่แข่งนั่นเองนะครับผมล็อกเพิ่มเก่งมากๆไม่ทำไมครับ Star Vader แห่งคลื่นกระแทกครับดิโพเซียม มี text ครับ auto ช่อง rear guard ในช่วง end phase ของคู่แข่งครับเมื่อการ์ดของคู่แข่งถูกปลดล็อกนะครับผม counter blast หนึ่งแล้วก็เอาตัวมาเข้า soul แล้วก็ล็อกอยู่นั้นนะครับผมก็มันตัวล็อก turn หนึ่งนะครับผมก็เก่งมากๆนั่นเองให้มาสองใบครับ ไม่ธรรมดาครับก็จะเป็นเด็กน้อยแห่งอนุภาคเสมือนครับเป็นฮิลภาควีนะครับผมชิลสองหมื่น ให้มาสองใบครับ ไม่ธรรมดาครับฮิลคืนคอสตาร์เวเดอร์เมเจเมเจลานิกสตีมนะครับผม ก็มี text ครับ auto เมื่อถูกทิ้งจากมือเป็น cost ของการคอจิกาเดียนใบตัวมันเองครับแล้วก็ใบฮิลหนึ่งใบ อื่นนะครับผมใบอื่นในสภาพหงายหน้าแล้วก็ counter charge หรือว่า soul charge หนึ่งก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับให้มาสองใบ แล้วก็ใบถัดมาเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งการ อ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งการกลายเป็นละอองกูบิกนะครับผมก็เป็นตัวเริ่มนั่นเองมี text ครับ auto มาถูก ride ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าแล้วรับ quick kill เองให้มาหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ give force หนึ่ง force สองหน้าหลังหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ quick kill นั่นเอง เราไปดูกันต่อที่ COMBO TEST กันเลยครับผมว่า deck นี้จะเล่นยังไงบ้างครับไปรับชมได้เลย โอเคครับมาดูกันที่ COMBO TEST กันต่อนะครับผมก็เรามาดูที่เกรดสี่กันก่อนนะครับว่าใบไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้บ้างนะครับผมก็ใบเกรดสี่ใช้ไม่ได้เนี่ยก็คือกูบอลดากอนนะครับผมก็มันจะเป็นต้องหงายตัวเองนะครับผมก็ต้องซื้อสองกล่องแต่ว่าอันนี้กล่องเดียวเลยไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามีเทคล่างที่ใช้ได้อยู่นะครับผม ส่วนใบอื่นเนี่ยเล่นได้ปกตินะครับผม ส่วนจีการเดียนเนี่ยอ่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมก็ Destiny Guardian ก็เอามาปลดล็อกแล้วก็ยิงจากเทคของ Chaos ก็ได้นะครับผมส่วนคอสโมลิสเอามาป่วนบอร์ดคู่แข่งเอามาล็อก rear แถวหลังให้เขาแบบพลังน้อยลงก็ได้ ส่วน ตัวของอ่าโกเลมก็เอามาหงาย เอ้ยเอามาจั่วก็ได้นะครับผมก็เก่งเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ G Zone โอเคครับเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมก็ผมจะ test เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผมสำหรับ deck control นะครับผมเพื่อจะได้ control ง่ายๆนั่นเองนะครับผม โอเค จั่วการ์ดขึ้นมาห้าใบจุ๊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 บ โอ้มืออย่างนี้ เปลี่ยน สามใบครับ จุ๊บจุ๊บ อืมเคียวโฟลดเหรอ โอ้ฟิเลกอะ โอเคมาเราเริ่มก่อนครับจั่วแล้วเราก็จะ ride เป็นเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ครับผม ride ไปแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วคู่แข่งตีมาแล้วก็รับ รับ dam ไว้เล่นหน่อยก็ได้ครับ จึ๊บ โอเค ทีนี้ครับเธอเราจั่วโฟร์เดีย เยอะจัง แล้วก็ ride เป็นจิงโคเนียมครับผม เทคจิงโคเนียมครับมาลง แล้วก็ให้คู่แข่งเลือกล็อกนะครับผมถ้าสมมติว่าคู่แข่งล็อกแถวหลังแล้วก็จั่วแล้วก็บวกหมื่นฟรีนะครับผม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ใช่ไหมใช่ ทีนี้ครับเราก็จะ call เป็นตัวของ ไม่ต้อง call ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ van เปิดไปเลย สองหมื่นนะครับผม แล้วก็ได้เช็คไป ไม่มี trigger ทีนี้ครับคู่แข่งตีมาแล้วก็รับ dam ไว้สักสัก dam นะครับผม ชึบ heal trigger heal ได้นะครับผม เมื่อกี้ dam เดียว พลัง van ไปแล้วคู่แข่งอาจจะตีไม่เข้าแล้วเราก็ผ่านแล้วก็จั่วครับผม มือเราเป็นงี้เรา ride ฟิเลก่อนก็ได้ครับไหนฟิเลวะนี่ไง แล้วเป็นฟิเลครับผม ไม่ได้ไม่มีกิฟต์นะครับผม ทีนี้เราก็จะเล่นตัวของ สมมุติเขามี rear อยู่เมื่อกี้แล้วก็ call เป็นซิงโคเนียมครับบัสหนึ่งแล้วก็ให้คู่แข่งล็อกครับผมสมมติคู่แข่งล็อกแถวหลังอีกแล้วก็จั่วอีกนะครับผม แล้วก็เรา call โฟตอนไปเลยครับ ล็อก rear เขาเพิ่มนะครับผม ทีนี้เราก็จะให้ข้างโฟตอนตีไปก่อนครับ เก้าพัน แล้วก็ให้ฟิเลตีครับ อ่ายังไม่ limit break ก็หนึ่งหมื่นปกตินะครับผม twin drive ไปชึบไม่มี trigger นะครับผม แล้วก็ให้ซิงโคเนียมตีครับสองหมื่นใช่ไหมใช่สองหมื่นนะครับผม โอเค ผ่าน turn เราครับ ทีนี้คู่แข่งตีมาเกรดสามเนาะเราก็จะ G guard ไหม G guard ไหมอ่ะ G guard ไปชึบแล้วก็จะ G guard เป็นตัวของตัวของดีคอนโมบีไซแดมนะครับผมแล้วก็โกเลมก็ได้นะครับผมแล้วก็ soul blast ครับ แล้วเราก็จั่วเพราะคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกสองใบนะครับผมโอเคโฟตอนแล้วก็การ์ดไป ทีนี้ครับเราก็จะทำการปล่อย dam ไปนะครับผมชึบเทคฟิเล่เกิดครับ ก็จะนั่นแหละคู่แข่งโดนล็อกนะครับผมก็เล่นไม่ได้แล้ว นั่นเอง <coughs> นี่ครับ turn เรา stand and draw หรือว่าเรารับอีก dam ชึบแล้วก็คู่แข่งก็โดนไปสองรอบนะครับผมชึบเราก็จะทำการ ride ไหมเราจะ ride ไหม ride ก็ได้ครับ Chaos Code นะครับผม ทีนี้ครับเมื่อลง van อ่าทิ้งการ์ดที่มีว่า Star Vader เราก็จะทิ้งเป็นตัวของมิลเลปตันนะครับผมเปลืองคอร์สแล้วก็เราก็เราก็จะทำการจุ๊บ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  soul charge หนึ่งแล้วก็ล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมโอ้ตัวเล่นไปละทีนี้ครับเราก็จะทำการ stride นะครับผมก็จะทิ้ง Chaos Code ไปเลยนะครับผมปึ๊บแล้วก็เราจะ stride เป็นตัวของเอ่ออะไรดีเขามีการล็อกไหมเมื่อกี้อ๋อเขามีที่ call แล้วเพราะฉะนั้นเล่นอัลทานี่ไปเลยก็ได้ครับ ride เปิดเพราะ Chaos ง่ายอยู่ใบเดียวดิในรูทมันต้องเล่น late game นะครับผมนะ ยากอยู่อะเล่นเหรอไม่เอาเล่นไม่ได้นะครับผม ทีนี้ครับเอาเทคของ Chaos Code ที่ถูกทิ้งไปก่อนนะครับผมก็เรา soul blast หนึ่งครับ แล้วก็คู่แข่งเลือกเอาการ์ดจากมือมาล็อกนะครับผม ทีนี้คู่แข่งก็จะล็อกเป็นสองใบแล้ว แล้วก็ text stride skill ของ Chaos นะครับผมอีกใบหนึ่งแล้วก็จะทิ้ง Star Vader ไป ทิ้งเป็นตัวของอ่าเอาเป็นโฟตอนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ล็อกคู่แข่งหนึ่งใบ soul charge ด้วยครับผมโอ้ย Chaos เย่แล้วก็เทคอัลทานี่ครับมาลง van soul blast หนึ่งครับหงาย Chaos หนึ่งใบ จุ๊บหงายเป็นเดลูดนะครับผม ก็ติดเคออสใบเดียวนั่นเอง แล้วก็เราเลือกคู่แข่ง rear guard สองใบครับล็อกอยู่ในนั้นแต่ว่าถ้าถ้าล็อกไม่ได้นะผมเราก็จั่วสองสมมติล็อกไม่ได้นะผมว่าเราล็อกไปสามใบแล้วนั่นเอง จั่วสองแล้วก็สองใบนี้บวกห้าพันนะครับผม ที่เอ้ยสองพันนะครับผมทีนี้ครับเราก็จะ call เป็นตัวของ เมทัลเล็กนะครับผม ไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ call เป็นตัวของ อ่าคาร์บอนก็ได้นะครับผม call คาร์บอนครับเทคาร์บอนครับเอาตัวยัดโซ แล้วก็ถ้าแข่งแพ้ถูกล็อกครับเอาใกล้เคียงกับตังหวะสตาร์เวเดอร์ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงเรียจับกล่องโอเคเอาตัวมายัดโซครับ search มาเลยครับจะเป็นตัวของ ตัวโอเมก้าล็อกนะครับผม สองข้างเลย ทีนี้ครับสมมุติว่าเรา call เป็นหมาไป boost นะครับผม โอเค ทีนี้ให้อะไรตีก่อนดีเรามี stand trigger แล้วก็ให้ฝั่งนี้ตีก่อนครับข้างแรงตีไป ก็จะอยู่ที่อันนี้มา boost นะครับผมแล้วคู่แข่งมีการถูกล็อกสองใบมากกว่าบวกสี่พันนะครับผม ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดบวกกับสิบสอง ก็จะอยู่ที่สามสิบสามเอ้ยยี่สิบสามนะครับผม แล้วก็ให้ van ตีครับ ทีนี้ครับที่บันไดไป ชึบชึบชึบ คีครับสมมติคู่แข่งไม่กล้าก็คี van พลังข้างนะครับผมทีนี้ก็เทคมาครับตีฮิตเปิดห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา Star Vader หนึ่งใบขึ้นมือครับ เราก็จะเอาเป็นนี่ครับ โนบูเนียมนะครับผม ทีนี้ครับเราให้ฝั่งนี้ตีครับก็อยู่ที่สิบเอ็ดสิบ เมื่อกี้สิบเอ็ดสามเอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่หว่าสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองสามสองครับผม สมมติว่าฝั่งนี้ตีคิดแล้วก็โอเมก้าล็อกคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมนี่ครับจบ turn เรา คู่แข่งตีมาแล้วก็กาดกาดไปนะครับผม กาดใบนี้หนึ่งแล้วก็ อ่าอันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ อาจจะเป็นตัวของ เปิดห้าปึ๊บ แล้วก็อันนี้ไปนิดหน่อย ไอ้เราก็อาจจะ ปล่อยนะผมเพราะว่าคู่แข่งก็อาจจะไม่มี rear guard ตีเยอะขนาดนั้นหรอก เราล็อกไปเยอะขนาดนั้นแล้วนะ แล้วก็ stand draw ครับ ทีนี้ครับเราก็จะ stride เป็นตัวของนี่ครับเอาเกรดสามลงไปแล้วก็ stride เป็นวาริโอเอ็นครับผมเพราะ turn นี้เขาอาจจะมีกิฟต์เยอะแล้วครับผมแล้วก็เทคครับไงจี้มาลง หายเป็นกูบอลนะครับผมเล่นไม่ได้ แล้วก็เราดึงกีฟคู่แข่งครับอาจจะสักสองใบนะครับผม ก็บวกสองหมื่นบวกสองคินั่นเองครับผม แล้วก็แล้วก็ให้ ข้างตีก่อนเหมือนเดิมครับผม ข้างนี้ก็จะตีอยู่ที่ อ่า ลบไปสองพันนี้ก็สามสิบเอ็ดนะครับผมเอ้ยยี่สิบเอ็ด van จะตีอยู่ที่อ่าสี่หมื่นหกห้าหมื่นสี่ สามสี่คินะครับผมมีจิโคเนียมปัดคีให้ด้วยนะครับผม ก็ที่บันไดไป เอ้ยชึบ stand trigger ครับแล้วก็จะ stand จิโคเนียมนะครับผมบวกห้าพัน แล้วก็ second check ครับ third check ปุ๊บบอร์ดหมดนะครับผม แล้วก็เราก็จะ call เป็นตัวของ เอ้ย ตีสิ ตีตีคนนี้ครับสิบห้าแล้วก็อันนี้ตีจะเป็น อ่าสิบเอ็ดสองหมื่นนะครับผม แล้วก็ผ่าน turn เราชุบ ถ้าคู่แข่งตีมาเราก็จะ อะไรดี กัดการหน่อยไหม พี จี ไปครับผม พี จี ฟึบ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 ทิ้งฟิตเลไป แล้วก็ ประตูก็ทิ้งไปแล้วก็เสียบโปรตอนไปนะครับ แล้วก็อาจจะ stand ไปเล็กน้อย แล้วก็การ์ดห้าพัน ไป นะครับ แล้วก็แค่นี้ ชึบ แล้วปล่อย dam สัก dam นะครับผม โอเค stand and draw ครับ turn เราชึบชึบชึบ โอ้อะไรเนี่ย งั้นทีนี้ครับเราจะ ride เป็น Chaos นะครับผม ไม่มี gift ทีนี้เราก็จะทำการ call เป็นตัวของโดโมเนียมนะครับผม ชึบ โอเค เราใช้เทค Chaos ครับบ้านหนึ่ง ให้ force เขาครับผม พิวนะครับ ทีนี้ครับเราก็ใช้เทคหมาครับผมเอาตัวมายัสโซ แล้วก็ปลดล็อกครับ ทีนี้คู่แข่งเราก็จะถูกดึง gift ครับผม สมมติว่า turn ที่แล้วคู่แข่งไม่ได้ ride นะครับผมเราก็จะได้ soul blast หนึ่ง แล้วก็ retire rear guard คู่แข่งครับแล้วก็เราจั่วหนึ่งแล้วก็ได้รับ gift gift หนึ่งครับผมให้ van ไปเลยนะครับผม ทีนี้ครับเราจะ call เป็นตัวของอ่า นี่ครับมังกรครับผมมีการถูกล็อกอยู่นะครับผมแล้วก็เอาตัวมันกลับเข้ากอง แล้วก็ล็อก คู่แข่งอีกนะครับผมแถวหลัง ทีนี้ในกองเรายังเหลือ stand อยู่นะครับผมแล้วก็ให้ฝั่งของ โรโบเนียมตีไปก่อนครับจะอยู่ที่อ่าโกเทค มันด้วยนะครับผม จี เบส สอง counter blast หนึ่ง คู่แข่งเลือกล็อกบนมือหนึ่งใบครับถ้าไม่ล็อกบวกหมื่นสมมติไม่ล็อกครับได้จั่วด้วย ก็จะได้เป็นอ่าสิบเก้า สิบเอ็ดสามหมื่นนะครับผมแล้วก็ให้ van ตี จะตีอยู่ที่อ่าเคออสมีการ์ดที่ถูกล็อกครับสามสิบสาม สองขีนะครับผม twin ได้ไปชึบชึบ ขีครับอาจจะออกข้างนะครับผม ทีนี้ครับข้างก็จะตีอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะครับผม ก็เขาอาจจะ แพ้แล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราใช้คีไปเยอะมากนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคีออสถ้าเขาไม่ตายก็เล่นต่อได้นะครับผม ก็จริงๆถ้าเรายืน van คีออสเป็นอ่าตั้งแต่เกรดสามรายแรกก็จะดีกว่านะครับผมจะได้ control แบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเล่นได้เหมือนกันเพราะเรามีฟิเลนะครับผมเอามาช่วยล็อกคู่แข่งนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลิงก์หกสิบเก้าบาท สำหรับผมมองว่าจริงๆสองกล่องดีกว่านะครับผมเพราะว่าคีออสให้มาสองใบมันน้อยไป มันจั่วไม่ขึ้นนะครับผมคีออสกล่องเดียวเนี่ยก็มันก็เล่นได้แหละแต่ว่าซื้อสองกล่องดีกว่านะครับผมจะได้เล่นกูบอลแล้วก็คีออสสี่ใบครบนะครับผมมันจะเล่นง่ายกว่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับส่วนคลิปหน้าเรามาดูเมกากันต่อนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าเล่นพลาดประการใดหรือว่า มีเสียงรบกวนเยอะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน